เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเซิร์ฟใหม่แล้ว เพราะว่าเซิร์ฟเก่าที่เปิดไปมันก็จบไปเป็นที่เรียบร้อย มาและจบไปนี่คือผมก็มาเปิดเลย มาดูครับว่าวันนี้จะมีอะไรบ้าง แล้วเซิร์ฟนี้ก็ยังเป็นเซิร์ฟคูณห้าครับเหมือนเดิม แล้วก็ยังเป็นอ่าแบนพวกหุ่นยนต์แบนสัตว์เลี้ยงเหมือนเดิมครับ มา เดี๋ยวจะมากดเข้าเซิร์ฟกัน แล้วก็กดไปที่เซิร์ฟโซเชียล แล้วก็มาตรงนี้ครับโหมดโซเชียลเนี่ย แล้วก็พิมพ์ไปว่า ห้า เอ็กซ์ นี่ไง แล้วเว้นวรรคทีหนึ่ง หกสิบ เอส ยังเป็นชื่อเซิร์ฟเหมือนเดิมครับ เหมือนกับรอบก่อนเลย แล้วก็ค้นหาไป นี่แล้วจะเจอเซิร์ฟนี้มาครับ แล้วก็พิมพ์ให้ถูกด้วยครับว่าก็ต้องเป็นตัวใหญ่ตัวเล็กอะไรงี้ มา และเซิร์ฟนี้ก็เหมือนเดิมครับ แบนหุ่นยนต์แล้วก็แบนสัตว์เลี้ยง แล้วก็ปิดระบบพรสวรรค์นะ นี่แล้วเล่นสูงสุดนี่คือได้สี่คนครับ และเซิร์ฟก่อนนี่คือมีคนลง clan น่ะ แล้วไปทำบ้านใกล้ๆนะ และมีคนมาแจ้งหลายคนมากเลย เดี๋ยวรอบนี้ถ้าใครลง clan เนี่ย แล้วก็เล่นสี่คนเหมือนเดิมครับ แต่ว่าบ้านนี่คือสร้างบ้านแบบไกลๆนะ ไม่ต้องมาสร้างใกล้แล้วรอบนี้เนี่ย ประมาณนี้จะได้แบบอ่าเล่นง่ายๆหน่อย เดี๋ยวคนอื่นนี่คืองงครับ ลง clan แล้วแบบเล่นสี่คนแล้วมาสร้างบ้านใกล้เนี่ย ก็ไปทำคนละที่เลยนะ ใครที่ลง clan เนี่ย แล้วก็ทีมสี่เหมือนเดิมครับ เล่นได้แค่สี่คน มา และของแจกก็ตามนี้เลย มีปืนฟาร์มาร์มี scope แล้วก็เป็นเซตกระดูกนะ นี่ใครเข้าเซิร์ฟมาก็จะได้ของมาตามนี้เลย ไป มาลองฟาร์มดูครับว่าคูณห้านี่คือ เราฟาร์มไปจะได้ของอะไรบ้างนะ นี่มาฟาร์มไม้กัน มาดูครับว่าไม้ต้นหนึ่งนี่คือเราจะได้มาเท่าไหร่ นี่ฟาร์มไปทีนึงก็จะได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วพอฟาร์มเสร็จก็จะได้มา หนึ่งพันสี่ร้อย ก็ได้มา สองพัน ครับ ถือว่าไม่แย่นะ อันนี้มาดูกำมะถัน ฟับ แล้วกำมะถันก็ได้มาหกร้อยครับ ก้อนหนึ่ง บอกเลยว่าแป๊บเดียวก็รวยแล้ว มา นี่เซิร์ฟนี่ก็ยังเป็นเซิร์ฟอ่า craft ไวแล้วก็เผาไวเหมือนเดิมครับ เราจะได้ประหยัดเวลานะครับของไวเผาไว มาลองกด craft ดูครับ ฟับ โอ้โห แล้วดูดิ กดไปนี่คือเด้งเข้าตัวแหละ เพราะว่ามัน craft ไวมากอ่ะ นี่ บอกเลยว่า craft แป๊บเดียว และมันก็เผาไวด้วยครับ ถ้าเราเผาของมันก็จะเป็นแบบนี้นะ เผาไปนี่คือแร่เด้งมารัวๆ เดี๋ยวมาดูของขายรอบนี้ครับว่ามีอะไรบ้าง มา แล้วก็กดไปเลยครับร้านค้า แล้วก็มาร้านค้าต่อสู้ แล้วของขายรอบนี้ก็จะมีเป็นการ์ดม่วง แล้วก็เป็นลวดปั่นไฟ แล้วก็มีที่ boost แร่ซูเปอร์กับไอ้เครื่องกระตุ้นหัวใจครับ อันนี้ก็เป็นไดนาไมต์กับ ซี โฟร์ ครับเหมือนเดิม แล้วรอบนี้ผมก็ขายเป็นเตาไทเทเนียมครับ เพราะว่าเซิร์ฟก่อนก็มีคนทักจะมาขอซื้อเตานะ แต่ว่าผมไม่ได้ขายอ่ะ แต่รอบนี้ก็มาขายในร้านค้าแล้วก็ใครจะซื้อก็กดซื้อเอาเลยครับ มา ประมาณนี้ เดี๋ยวจะมาลองใช้ที่ boost แร่ซูเปอร์ดูครับว่าเราจะได้แร่มาเท่าไหร่นะ อันนี้ผมส่งมาจากตัวหลักแล้วเพราะว่า อ่า ตัวนี้มันไม่ใช่แอดมินเนี่ยเราก็อยู่กับตัวไก่นะ มา นี่ แล้วก็มียาด้วยครับ ยานี่บอกเลยว่า อ่า เข็มเดียวนี่คือเต็มหลอดน่ะ แต่ว่าเดี๋ยวมา boost แร่ก่อน อันนี้เลยที่ boost แร่ซูเปอร์ แล้วก็กดไปเลยครับว่าเราจะเอาแร่อะไรเนี่ย ผมก็จะมา test กับแร่เหล็กเลยนะ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้มาเท่าไหร่กันแร่เดียว นี่ แล้วมันก็ใช้แค่แบบทีเดียวครับ มันก็จะพังนะ เดี๋ยวมาดูกัน ระหว่างนี้ก็รอไป ไกลแล้ว แล้วฟับ นี่ไง โอ้ย มันเริ่มเลย เหมือนเดิมครับ นี่ไง และมันก็จะมีแจ้งเตือนอย่างนี้ด้วยนะ บอกเลยว่าถ้าใครจะฟาร์มนี่คือแนะนำให้ทำแคมป์ครับ แล้วก็ล้อมแร่ไว้เลยนะ เราจะได้แบบฟาร์มสบายหน่อย นี่ จังหวะนี้คือเหนื่อยเลย กว่าจะเสร็จนี่คือโคตรนานน่ะ แล้วก็ฟาร์มไปยาวๆครับ นี่ จะได้แล้ว โอ้โห ดูดิ ตอนนี้ก็ได้แร่มาแล้วครับ แล้วดูดิ ก้อนเดียวนี่คือได้มาครึ่งตัว นี่ เราได้มาแร่เหล็กนี่คือ สามร้อย กว่า แล้วอันนี้เป็นเหล็กหายนะ แล้วเหล็กทั่วไปก็ได้มา สามหมื่น ครับนี่ไง โอ้โห โคตรเยอะอะ อันนี้คือขึ้นบ้านได้เลย ก้อนเดียวอะ ประมาณนี้สำหรับที่ boost แร่ซูเปอร์นะ เผื่อใครยังไม่เคยใช้เนี่ย มาเดี๋ยวจะมาฉีดยาให้ดูครับ อันนี้ก็เป็นเข็มฉีดยาเนี่ย นี่บอกเลยว่าหลอดเดียวนี่คือขึ้นทั้งน้ำแล้วก็เป็นอาหารนะ แล้วเลือดนี่คือ ห้าร้อย ครับ ไม่ว่าเราจะใช้เป็นชุดไฮหรือว่าชุดเหล็กชุดไทเทเนียมเนี่ยมันก็เต็มหลอดนะ เพราะว่าเลือด ห้าร้อย เลย มาฉีดให้ดู ตอนนี้นี่คือเลือด สามสิบ นี่อันนี้เลย เหมือนเดิมครับ เซิร์ฟเก่าก็มี มาเผื่อใครยังไม่เคยเล่นนะ แล้วก็กดไปดูนะ ฟับ และดูดิ โอ้โห เด้งมาสามหลอดเลย บอกเลยว่ามีเข็มฉีดยานี่คือชิวๆละ เราไม่ต้องไปหาน้ำไม่ต้องไปหาอาหารเลยเนี่ย และเซิร์ฟนี่ก็คือเป็นเซิร์ฟของตกครับ แล้วก็ถ้าตายนี่คือของก็จะตกทั้งตัวนะ นี่มาฆ่าตัวตายดู ฟับ นี่ครับ ของในตัวเราก็จะหายนะ ของที่เราฟาร์มไปถ้าโดนยิงเนี่ยมันก็จะตกทั้งตัวครับ นี่ ไป แต่ว่าเซิร์ฟนี้คือผมไม่ได้เปิดเป็นเซิร์ฟ raid เป็นเวลานะ อันนี้คือ raid ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ raid ได้ตลอดนะ นี่มาดูของในห้องการ์ด ฟับ โอ้โห ตอนนี้คือของยังไม่ drop อ่ะ เพราะว่าเซิร์ฟเพิ่งเปิดมาเมื่อกี้เลย ตอนนี้ของกำลังเกิดนะ นี่ ไป ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรให้เรารีวิวละ ไป เดี๋ยวไปหาที่นอนกัน นี่ มาหลับในน้ำเลย ตัวเราก็จะได้ฆ่าตัวตายนะ มา เดี๋ยวไปกดเข้าเซิร์ฟดูครับเผื่อว่าใครยังกดเข้าไม่เป็นเนี่ย นี่ กดออกไปเลยครับ สำหรับชื่อเซิร์ฟนี่คือเหมือนเดิมครับ ยังเหมือนกับชื่อเซิร์ฟเก่านะ มันก็เป็นเซิร์ฟ ห้า เอ็กซ์ และ หกสิบ เอส ทะลวงให้ทะลุ อันนี้คือเป็น X กับ S เนี่ยเป็นตัวใหญ่นะ ก็พิมพ์ให้ถูกด้วยครับ เราจะได้แบบค้นหาเซิร์ฟเจอ ยังไงก็ลองไปตามเล่นได้ครับเซิร์ฟนี้ เวลาก็ค่อยเจอกันใหม่แล้วกันครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน ผมไปก่อนละ